ส่งภาพขายเว็บไหนดี แนะนำ 15 เว็บส่งขายภาพ ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยในการเลือกเว็บส่งขายกันก่อนค่ะ ชอบวาดภาพแบบไหนแบบเดี่ยวหรือแบบเซต ฝั่งซ้ายมือจะเป็นรายชื่อเว็บที่สามารถส่งภาพเดี่ยวไปขายได้ และฝั่งขวามือนิยมส่งขายเป็นเซตค่ะ แน่นอนว่าฝั่งขวามือรายได้ต่อชิ้นจะมากกว่าฝั่งซ้ายนะ เพราะเราขายเป็นเซตและเราสามารถตั้งราคาเองได้ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือทางเว็บจะเป็นคนตั้งราคาให้เราค่ะ เน้นสะสมยอดไปเรื่อยๆนะ แต่สำหรับมือใหม่กว่านั้นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยก็คือ เว็บที่ต้องส่งพอร์ตงานไปให้ตรวจก่อนทางเว็บถึงอนุญาตให้เราลงขายนั่นก็แปลว่าเราต้องมีงานจำนวนหนึ่ง ที่ตรงกับความต้องการของเขาด้วยถึงขายได้ บางเว็บจะขอลิงก์พอร์ตจริงของเราที่ขายในเว็บอื่น เพื่อดูว่าเราส่งขายงานแบบไหนบ้างด้วยนะ ถ้ายังมีงานน้อย เพิ่งเริ่มวาดมีแนะนำเว็บ Adobe ค่ะ ผ่านง่ายราคาต่อโหลดดีแต่ตรวจนานมากอยู่ จะเริ่มวาดภาพเดี่ยวส่งขายก่อนก็ได้ หรือว่าจะวาดเป็นเซตแล้วรวมเอาไว้รอส่งขายทุกเว็บเลยก็ได้เช่นกันค่ะ แต่ก่อนสมัครส่งขายควรสะสมภาพไว้ก่อนบ้าง เพราะถ้าสมัครแล้วส่งไปไม่กี่ชิ้น นั่งรอยอดโหลดมันก็ไม่มีจะท้อซะก่อนนะคะ งานส่งขายภาพเราเน้นปริมาณค่ะ มีให้ลูกค้าเลือกหลากหลาย มีโอกาสได้ยอดมากกว่านะ ถ้ามียอดโหลดแล้วเราจะรู้ทิศทางด้วยว่าลูกค้าชอบแบบไหน แต่ถ้าเรายังไม่รู้จะวาดอะไรดีแล้วก็มินมีแจกภาพสเก็ตไอเดีย 20 ภาพทุกสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะ และยังมีไอเดียพร้อมใช้มากกว่า 1,000 ไอเดีย ให้วาดได้ทุกวันตลอดปี เริ่มวาดได้ทันทีทุกวัน รวมหัวข้อภาพยอดนิยม 7 เทศกาลใหญ่ให้ มีคำค้นหาแถมไว้ให้สำหรับไปหาไอเดียเพิ่มเอง และสอนต่อยอดไอเดีย แตกยอดชิ้นงานที่วาดเอาไว้แล้ว เอาไป mix รวมกันเป็นชิ้นใหม่ที่ขายง่ายขึ้นอีก แถม planner วางแผนเนื้อหาให้ด้วยนะ ตามงานได้ไม่ตกหล่นทุกชิ้น และยังแถมเคล็ดลับอีกมากมายแถมเยอะไปหมด จ่ายทีเดียวคุ้ม หาเวลามานั่งวาดให้ได้ก็พอ ไอเดียเรามีให้พร้อม ล้นๆ จุกๆ สนใจคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะ